อ่ะสวัสดีครับ อัปเดตย่อย ต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างน่าสนใจ อัปเดตนี้ พี่คิดว่าคนที่ฟาร์มไปแล้วครึ่งทางกลับมาก่อน กลับมาตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ อีเวนต์นี้นะอ่ะก็แน่นอนครับเรื่องแรกโค้ดใส่เลยนะครับ เติมจะได้ คูณ 3 ฟักทองนะครับผม 10 ชั่วโมงนะ เรื่องที่ 2 นะครับBattle Pass Event นะครับ ตอนนี้จะถูกคูณ EXP คูณ 2 เนาะปกติลงสมมุติลงได้ 500 นะครับ น้องก็จะลงไปปุ๊บ เป็น 1,000 แหละ โอ้โห โคตรดีเลยอย่างนี้ ขยันขึ้นเงินมาเลยเนาะ แล้วคราวนี้มันก็จะเวลถึง 50 ได้ง่ายขึ้น พี่ก็ไม่รู้ว่าเกม patch เนี้ยมันใจดีมากเลยเว้ย ปกติเกมนี้มันไม่ค่อยใจดีขนาดนั้นนะ แต่รอบนี้มันใจดี ไม่รู้อารมณ์ไหนอะน่าจะคนเล่นเยอะมั้ง หรือมันก็ได้เงินมาจากไหน <laughs> แจกเยอะเกินนะ แล้วต่อมานะครับเรื่องที่ 3 นั่นก็คือร้านค้านะครับ ตอนเนี้ยเพิ่มวัตถุดิบเข้ามาแล้วเนาะสำหรับ EVO นะ พี่บอกเลยว่าเหลือๆนะครับ น้องเอาตังค์ไปซื้อ อยากสมมติอยากได้เดนจิก็ซื้อเดนจิมาแล้วก็ มาลงตรงนี้เลยก็ได้นะแต่ส่วนตัวพี่คิดว่า เดนจิกับ Power ถ้ามีทองเยอะไม่จำเป็นต้องมาซื้อตรงนี้เนาะไปสุ่มเอา แล้วก็เอาตังค์หรือเอาเหรียญฟักทองเนี่ยมาแลกตรงนี้เลย วัตถุดิบจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากนักนะ ก็ประมาณนี้ หรือว่าถ้าใครดวงไม่คงดวงดีมีของครบหมดแล้วก็ชิวๆไปเนาะต่อมานะครับก็มีการเพิ่ม artifact ใหม่เข้ามา1 artifact เนาะ artifact นี้นะครับ อันนี้พี่สุ่มมาละนะ ซึ่งแน่นอนครับว่า มันเกี่ยวกับเจ้า เลเซ่เนาะก็คือตัว Battle Pass ระเบิดไอตัว เวล50 ตรงนี้เนาะก็จะเป็น นี่ตัวนี้อ่ะก็คือเวลาใส่เขาจะเพิ่ม ความสามารถเนาะ นี่เฉพาะตัวตรงนี้ รู้สึกจะเพิ่ม ระเบิดอะไรสักอย่างนะครับ พี่ยังไม่มีตัวพี่ก็เลยไม่รู้นะ แล้วก็ความสามารถพิเศษของ Artifact เลยนะไม่ว่าจะเป็นใส่กับตัวอะไรก็คือตีแล้วติดระเบิดมั้ง ถ้าพี่จะไม่ผิด F ไอ Passive เนี่ย พี่ยังไม่ชัวร์นะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้ลองนะแต่ก็ คิดว่ามันก็ยังสู้เคียวไม่ได้นะ คิดว่าถ้าจะลงทุนกับอันนี้ลงทุนแค่5อันไปก่อนนะแต่ถ้าอยากจะลงทุนกับ Artifact จริงตอนนี้พี่แนะนำว่าให้ลงทุนเคียวดีกว่านะ เพราะเคียวเนี่ยเอามาเล่นกับพวกตัวที่มันเป็นReaper จะค่อนข้างดีครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายของร้านค้าเนาะนั่นก็คือ skin เนาะ skin ใหม่ทั้งหมด7 skin นะครับอย่าลืมไปซื้อเนาะ7หรือ6อันนี้ไม่ชัวร์นะ จำไม่ได้ละ แต่อย่าลืมไปซื้อด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับอีเวนต์ฮาโลวีนก็น่าจะหมดแล้วอัปเดตนี้เท่าที่พี่ดู ที่พี่พูดไปหมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่มาอธิบายเรื่องระบบ ทำตัวละคร shiny แล้วกัน เดี๋ยวจะอธิบายให้กับคนผู้เล่นเก่าก่อน แล้วเดี๋ยวผู้เล่นใหม่จะมาอธิบายฟังเนาะอ่ะปกติแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าที่พี่เคยทำคลิปไปแล้ว ก็คือง่ายๆครับ ตอนนี้ทางเกมเขาสามารถเลือกได้เว้ยว่าเราจะเก็บอันไหนไว้เราจะทิ้งอันไหนไปนะ ก็ปกติบางคนเนี้ยทำกรอบแดงไว้สมมุติทำซื้อเดนเต้มาที่มันเป็นกรอบแดง แล้วเราอยากทำเป็น shiny เนาะแต่เราอยากเก็บกรอบแดงไว้ เราก็สามารถเลือกได้แล้วเนาะปกติมันจะเลือกไม่ได้นะครับ ถ้าน้องกดตีปุ๊บคือหายเลยนะครับ กรอบแดงจะกลับมาเป็นกรอบเขียวโง่ๆนะแล้วน้องก็ต้องมาตีกรอบแดงใหม่ แต่ตอนนี้ทางเกม ทำการให้น้องเลือกได้ ก็ดีไปนะสมมติซื้อกรอบแดงมาแล้วเราจะเก็บไว้เราก็ไม่ต้องติ๊กตรงนี้แต่ถ้าติ๊กนะครับมันก็จะบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มความสำเร็จเข้าไปด้วย และสิ่งที่ว้าวนั่นก็คือเขาเพิ่มระบบ trait ตรงนี้เข้ามาเนาะก็คือนิสัยตัวละครเว้ยซึ่งถ้าเป็นระดับกากเนี่ยเขาก็จะแค่ 1%เว้ยแต่บางตัวเงี้ยถ้าของพี่มันเป็นสี0.2 0.25 ป่ะก็จะใช้เพิ่ม 10% เพราะบางครั้งอ่ะบางคนน่ะเขาแบบสมมุติซื้อเดนเต้มาแต่นิสัยไม่ใช่ริปเปอร์เนาะ แล้วแบบเอ้ยนิสัยมันไม่ดีอยู่แล้วด้วยแล้วเรามีอยู่เราสามารถกดตรงเนี้ยเพื่อเพิ่มโอกาสติด shiny ของเราได้มากขึ้นอย่างน้อยๆมันก็ลด ทรัพยากรบางส่วนลงไป แลกกันแบบ หยวนๆนะประมาณนั้นเนาะ ส่วนเลเวลกับpassive เนี่ยก็จริงๆแล้ว พี่ว่ารีไปเลยนะไม่ต้องไปสนใจนะยังไงก็ติ๊กไปตลอดนะเพราะว่าเลเวลมันฟาร์มง่ายนะครับ ส่วน passive เนี่ยอันนี้เขาบังคับอยู่แล้วเพราะมันเป็นการตีบวกพอเป็นระบบ shiny มันต้องหายอยู่แล้วครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับผู้เล่นเก่าจบแล้วประมาณนี้เองที่เขาเพิ่มเข้ามาไม่ได้มีอะไร มากมายเนาะแต่ผู้เล่นใหม่นะครับที่มาดูคลิปนี้เนาะแล้วอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบ ตี shiny เนี่ยควรทำยังไงแล้วก็ วิธีทำแล้วก็อยากจะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการติดมากขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวละครไม่หายเนี่ยเดี๋ยวมาสอนกันในคลิปนี้นะครับ อ่ะเรื่องแรกนะครับ ตัวละครที่เราจะตีเนี่ยมันจะแยก2ประเภทนะครับประเภทแรกคือตัวละครธรรมดานะครับมันจะเขียนตรงนี้เลยนะถ้าไม่ใช่ limited มันจะเขียนว่า no นะครับแต่ถ้าพอเป็น limited ปุ๊บมันจะเขียนว่า yes ความแตกต่างเห็นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่าคนดูเห็นไหมแต่พี่จะบอกนั่นก็คือตรงนี้ครับมันจะหายไปนั่นก็คือ destroy destroy เนี่ยคือการที่ตีถ้าเราติดอันนี้นะตัวละครเราจะหายไปเลยสับสูญนะแบบตีแตกหายต่อมอะ แต่ถ้าเป็นพอเป็น limited เนี่ยเขายังรักให้เราอยู่หน่อยนึงก็คือจะเอา destroy ออกแล้วก็ broken มันก็จะลากแทนทั้งหมดก็คือ ตี แตกแล้วซ่อมได้แต่ตัวละครไม่หายนะประมาณนี้ ซึ่งมันก็เงื่อนไขเหมือนกันเป๊ะเลยนะไม่ได้ต่างกันเนี่ยเห็นไหม ระหว่างตัวละครธรรมดากับ limited เนี่ย ดูดิเห็นไหมก็ 10% เหมือนกันนะครับความสำเร็จแต่พอแบบเราไม่ใช่ limited มันก็เลยมีเงื่อนไขที่จะหายไปนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับอันนี้คือ Festive เนาะFestive คืออะไรนะไม่รู้อ่านถูกไหมนะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับก็คือ เห็นขีดตรงนี้ไหมเนี่ยแบบเลนโกคุ2ขีด ท่านวิส3ขีดแล้วไอ้พวกนี้ไม่มีขีดเนาะ ขีดพวกนี้ทำยังไงนะครับก็กดตรงนี้เนาะแล้วก็มารวมกัน แล้วก็ตีบวกกันแค่นั้นเองครับพอตีบวกปุ๊บมันก็จะเป็น2ขีด3ขีด4ขีด5ขีดเนาะมันก็จะเป็น IVV อะไรประมาณนี้เนาะก็แน่นอนครับความต่างอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเช่นเดียวกันเนาะ สมมุติ อันนี้มันไม่มีใช่ไหมมันก็จะเป็น0แต่ถ้าน้องใส่ ตีไปแล้ว1ทีก็จะเป็น5นะครับ ถ้าตีไป3ทีนะครับก็จะเป็น 7.5 ซึ่งมันดูเพิ่มน้อยใช่ไหม แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับถ้าเป็น IV ขึ้นไปนะครับ Destroy จะหายก็กลายเป็นเหมือนตัวละคร Limited ไปแล้ว ก็คือตีไม่แตกคือตีไม่ใช่บอกตีไม่แตกตีแตกแต่ตีไม่หายมันจะไม่หายสับสูญมันจะยังอยู่กับเราประมาณนี้เนาะก็เข้าใจแหละก็ถ้าเป็น V ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เป็น 30% ถ้าสมมุติตีขึ้น IV ได้แล้วนะครับ พี่แนะนำนะว่าเสี่ยงโชคไปนะก็พยายามตีให้มันขึ้น V แค่นั้นแหละมันจะได้โอกาสติด เนาะเพราะว่าถ้าโอกาสติดมันน้อยถ้ามันแตกอะเราต้องหาลูกแก้วมาซ่อมนะครับซึ่ง ถ้าลูกแก้วมาซ่อมเนี่ยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูแล้วกันนะมันค่อนข้างเปลืองเลยนะเนี่ยสมมติของพี่ต้องซ่อมเนี่ยลูกแก้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ค่อยได้เล่นอ่ะมันจะไม่มีลูกแก้วนี้เลยเว้ยแล้วก็ลูกแก้วที่แบบตีซ่อมแบบ 100% อย่างเงี้ย มันจะไม่มีเลยมันหายากเนี่ยอันนี้พี่ตีซ่อมไปดูดูดิ มันไม่ได้ตีแบบซ่อมง่ายๆอ่ะ เปลืองของมากๆเลยนะ อันนี้ก็ต้องพิจารณากันดูนะครับ นะแล้วก็เรื่องที่2นะครับนั่นก็คือ Rarity นะครับตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือเรื่องกรอบของตัวละครเข้าใจง่ายๆอย่างที่พี่บอกก่อนหน้านี้ก็คือเนนเต้เนาะที่สมมุติเราไปซื้อกรอบแดงมาปกติเป็นกรอบเขียวอะก็นั่นแหละกรอบวิธีทำกรอบก็ตีตรงนี้เนาะ เนี่ยตีบวกตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับ ก็ง่ายๆซึ่งส่วนตัวพี่ก็คิดว่าถ้าสมมุติน้องตีขึ้นไปกรอบแดงแล้ว ติ๊กออกนะครับไม่ต้องติ๊กไว้นะก็คือมันเปลืองนะแบบของพี่เนสโกะเนี่ยปกติมันเป็นสีส้มใช่ไหมพอพี่ตีไป1ขั้นเป็นสีม่วงมันก็จะบวกเพิ่ม 4.5 ซึ่ง ถ้าไปถึงขั้นแบบนู้นอ่ะอันนี้พี่ไม่รู้เพราะพี่ไม่เคยตีเผื่อไว้เนาะปกติพี่ต้องทำเป็นใช้นี่ก่อนแล้วพี่ค่อยตีนะ มันจะได้ไม่เปลืองของเนาะ ก่อนหน้านี้มันเลือกไม่ได้ แต่ตอนนี้มันเลือกได้แล้ว แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็นิสัยนะครับถ้านิสัยไม่ดีก็ใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเนาะสำหรับ trait เนาะแล้วก็เลเวลนะครับใส่ไปเลยนะ เพราะว่าเกมนี้ฟาร์มเวลตัวละครไม่ได้ยากเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อธิบายให้สำหรับมือใหม่ โอ้แอบนานอยู่นะเนี่ยทั้งที่ไม่คิดว่ามันจะนานอ่ะ มันละเอียดนิดนึงเนาะเพราะว่าบางคนเผลอพลาดไป จากเดนเต้กรอบแดงอาจจะเป็นกรอบเขียวแล้วก็ชิบหายนะแล้วก็ ประมาณนี้แหละ พี่คิดว่านะ ไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษก็คือเพิ่มโอกาสที่ตีติดมากขึ้น แต่แม่งก็เปลืองของเหมือนเดิมเพราะว่ากูเกลือนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ นานนิดนึงขออภัย